เราก็ยอมรับบางวันเราก็เยอะปัญหา ประจำวันมันก็มีเหมือนเดิมอะมันก็ไม่ได้หายไปไหน แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ เรามีคนร่วมชีวิตที่เราเห็นว่าเรามีภาพ กับเขาไปถึงวันสุดท้าย มันก็เลยแบบ พอมันมีอันนี้แวบขึ้นมาไอ้ปัญหาที่เราเจออยู่วันๆมันก็แบบ กลายเป็นปัญหาเล็ก ทุกคนก็คิดว่าเป็นทริปฮันนีมูน ผมก็อ้างเป็นฮันนีมูนไปเรื่อยๆ แต่นางก็จะจำได้ตลอดว่าผม พูดตั้งแต่แรกว่าจะพาเขาไปอเมริกาใต้ ก็เลยทุกครั้งเข้าห้องไปเขาก็ชอบแบบ มีแบบเอากลีบกุหลาบมาโรยเป็นเขียนเป็น แบบ happy honeymoon อะไรเงี้ยนางก็ได้คอยเตือนว่าแบบไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ อย่าเนียนนะครับ อย่าเนียนมันไกลไงมันแบบมันต้องบินแบบ30กว่าชั่วโมงอ่ะก็เลยกะว่าถ้าไปก็ ไปยาวๆเลยไปเป็นเดือนอะไรเงี้ยฮะเขาก็มีธุรกิจของเขาผมก็มีธุรกิจของผม ตอนนี้ออฟฟิศผมก็กำลังถ่าย ซีรีส์อีกสองเรื่องแล้วกำลังจะเปิดอีกเรื่องมัน ก็วุ่นกันนิดหน่อยก็ต้องวางแผนดีๆ แต่ว่าตั้งใจว่าปีหน้าถ้าเป็นไปได้เขาจะไป อยากจะเคลียร์ชีวิตกันทั้งคู่ แล้วก็หนีไปแบบสมองโล่งๆสักนั่นแหละสักเดือนหนึ่งครับ เป็นมัลดีฟเป็นไงอะฮะ แบบไปที่ไรก็มันทุกคนก็คิดว่าเป็นทริปฮันนีมูน ผมก็อ้างเป็นฮันนีมูนไปเรื่อยๆ แต่นางก็จะจำได้ตลอดว่าผม พูดตั้งแต่แรกว่าจะพาเขาไปอเมริกาใต้ ก็เลยทุกครั้งเข้าห้องไปเขาก็ชอบแบบ มีแบบเอากลีบกุหลาบมาโรยเป็นเขียนเป็น แบบ happy honeymoon อะไรเงี้ยนางก็ได้คอยเตือนว่าแบบไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ <laughs> อย่าเนียนนะครับ อย่าเนียนอันนี้ไม่ใช่นะฮะ คือถ้าพูดถึงฮันนีมูนเราคุยกันไว้เราจะไปอเมริกาใต้ ไม่เคยไปกันทั้งคู่ฮะ แต่มันไกลไงมันแบบมันต้องบินแบบ30กว่าชั่วโมงอ่ะก็เลยกะว่าถ้าไปก็ ไปยาวๆเลยไปเป็นเดือนอะไรเงี้ยฮะมันก็ต้องหาเวลาใช่ไหมฮะซึ่งตอนนี้เราก็ทำบ้านใหม่อยู่ แล้ว เขาก็มีธุรกิจของเขาผมก็มีธุรกิจของผม ตอนนี้ออฟฟิศผมก็กำลังถ่าย ซีรีส์อีกสองเรื่องแล้วกำลังจะเปิดอีกเรื่องมัน ก็วุ่นกันนิดหน่อยก็ต้องวางแผนดีๆ แต่ว่าตั้งใจว่าปีหน้าถ้าเป็นไปได้เขาจะไป ยังไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าอยากจะเคลียร์ชีวิตกันทั้งคู่ แล้วก็หนีไปแบบสมองโล่งๆสัก นั่นแหละสักเดือนหนึ่งครับ
ทริปนี้ว่าเป็นทริปเหมือนไปสานความรักไป
นี่ไงเมียมาแล้ว เนี่ย จ้ะ อ่ะเออนี่ไง
เรียกว่าเป็นรีวิวชีวิตคู่ช่วงนี้เป็นไงคะ
ก็ดีฮะแบบไม่ได้ มันชีวิตแต่งงานมันไม่ได้แบบ เพราะว่าคนไปคิดเยอะ ว่ามันแบบ
มันเหมือนหรือมันต่างจากแต่ก่อนเหมือนเดิมจริงๆก็เหมือนเดิม
ไม่คือผมว่าแบบ ไอ้ขึ้น up down ขึ้นลง ปัญหา ประจำวันมันก็มีเหมือนเดิมอะมันก็ไม่ได้หายไปไหนแต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปมันอาจจะเป็นเรื่องของ ฟังดูมันก็เว่นดีเนาะแต่ว่าก็คือ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ เรามีคนร่วมชีวิต ที่เรา สำหรับผมแล้วกันน่ะที่เราเห็นว่าเรามีภาพ กับเขาไปถึงวันสุดท้าย มันก็เลยแบบ พอมันมีอันนี้แวบขึ้นมาปัญหาที่เราเจออยู่วันๆมันก็แบบ กลายเป็นปัญหาเล็ก มันต้องอยู่กันอีกยาวเว้ย
แล้วเวลามันตีกันทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรดีทีมันน้อยลง พอมัน
ก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่วัน บางวันมันก็ เราก็ยอมรับบางวันเราก็เยอะ บางวันแล้วก็ต้องแบบ แต่ ก็มันก็กลับมาพอยต์เดิมแหละว่า สุดท้ายพอเรานึกถึงไป ในอนาคตเนี่ยมันก็ ไอสิ่งไอปัญหาพวกนี้มันก็หายไป แล้วมันกลับ มาสู่แบบ จะเรียกว่าอะไรกลับมาสู่สติ ได้ไวเพราะว่ามันเหมือนแบบ มันมากกว่าแค่ สติในปัจจุบันมันคือสติในสิ่งที่เรา commit เพื่ออนาคต มันก็มันเหมือนคนมี จุดมุ่งหมายอ่ะ แล้วสำหรับผมมันอาจจะพิเศษ เป็นพิเศษเพราะว่า ไม่ได้โตมากับ ศาสนาไม่ได้ถูกปลูกฝังว่าชีวิตคนเรามันต้องมีความหมายไม่เคยโดนปลูกฝังว่าต้องมีครอบครัวต้อง มีลูกต้องแต่งงานไม่เคยถูกปลูกฝังอะไรเลยคือผม คือ background ของผมมันค่อนข้างแบบเปิดมาแบบคุณอยากจะเป็น อะไรเชื่อในอะไรก็แล้วแต่คุณ แล้วบางที มันก็อาจจะทำให้รู้สึกหวิวบ้างเพราะว่าบางทีในบาง moment เราก็อาจจะแบบเฮ้ยเราใช้ชีวิตไปทำไมวะ กูใช้ชีวิตไปวันๆเหรอแต่พอเราร่วมชีวิตกับ partner ของเราเนี่ยมันมาทำให้เราเห็นว่าแบบอ๋อโอเคนี่คือความรู้สึกของเป้าหมายนี่หว่าอะไรเงี้ย มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีมันไม่ใช่เติมเต็มนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยแบบเป็นคนแบบ แก้วเต็มครึ่งใบอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็เป็นคนรู้สึกที่แบบผมเป็นคนที่เต็มแล้วเป็นตัวผมอยู่แล้วแต่พอเราได้แชร์กับคนอื่นมันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะ ที่เราแบบสิ่งที่เราเป็นเนี่ยสิ่งที่เรา happy เนี่ย แทนที่จะรู้อยู่คนเดียวเราก็สามารถแชร์กับคนอื่นได้
เรียกว่าก็เป็นเป้าหมายที่ทำให้เราชีวิตเราไม่มีคำว่าว่างเปล่า
ก็คล้ายๆอย่างนั้นก็ว่าได้ ก็ว่าได้
มันเขาน่ารักขึ้น <laughs> ดูแลเราดีขึ้นไหมคะพี่จอย หรือว่าเขาเคยรีวิวกันเอง
มันก็มี up and down แหละก็คือ เราไม่ได้แต่งงานเพราะเรารู้สึกว่าพอเราแต่งงานไปแล้วแล้วเขาจะน่ารักขึ้น เราแต่งงานเพราะเขาน่ารักอยู่แล้ว เออมันไม่ <laughs> มันไม่ใช่แบบแต่งงานเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่า <laughs> ไม่คือผมแบบเอ้ยเรามั่นใจในกันและกันแล้วเรารู้ ว่าเราเดินไปด้วยกัน ในยามทุกข์สุข เราไปเส้นทางเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีจุดหมายปลายทางเดียวกัน มันก็เลยแบบ ไม่ได้มีอะไร คือมันทำให้ผมแบบหายกังวลน่ะ ไม่ได้แบบต้องกังวลอะไรมากมายเพราะว่ามันก็รู้อยู่แล้วว่าเรากำลังไปเดินเดินไปทิศไหนอยู่อะไรเงี้ย
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ